น่ะบ่แม่นเฮาบ่ได้บอกเจ้าที่บ่เฮาเลยบ่ได้ปลา
เจ้าที่อยู่ไสล่ะ
เด้ต้นไม้ใหญ่อยู่นั่นล่ะ
จังซั่นพี่อ้ายทานี่เด้อสิไปเอาดอกไม้ไปบูชาก่อน
ข้าสั่นฟ้าวไปฟ้าวมาเด้อ
เออเดี๋ยวฟ้าวไปฟ้าวมาดอก โอ้ยหลวงปู่เฮ็ดจั่งใดน้อลูกหลานจังสิได้ปลาไปกิน
อันถูอยากได้ให้ถูทันที
เอาจังซั่นติปู่
เพิ่นว่าจังใดล่ะ
นายเฮาเฮ็ดอันนั้นพะนะ
เฮ็ดอันหยังล่ะ
เฮ็ดอันนั่นน่ะเนาะ
ข้าสั่นก็เฮ็ดตามเพิ่นบอกนั่นละเดี๋ยวเพิ่นสิหักคอเด้
มาคัน พี่อ้ายพี่อ้ายไปตื้อแค่อีกเถอะ
เอ้าปลาคือยังหลายอยู่
หลายกระสร้างมันเอาไว้ถ้ากินมื้อลุ้นก็ได้
เว้ยถ้าสิไปดูปานนั้นมันก็ตายคนทนละเว้ย
คันเจ้าบ่ไปข่อยไปชวนผู้อื่นแน่สนะ
ห่วยห่วยบ่ได้บ่ได้ ไปสั่นตายเป็นตาย